เก้าเกริกพล โต้กลับเจนนี่ ปมเงินล้าน ลั่นจะจบด้วยดี ถ้าคุยด้วยความจริง เก้าเกริกพล โต้กลับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังเจอทัวร์ลง ปมไม่ได้รับเงินล้านจากอีกฝ่ายเพื่อให้เรื่องจบ ลั่นทุกอย่างจะจบด้วยดี ถ้าคุยด้วยความจริง หลังจากที่นักร้องสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตุ ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ คุยแซ่บโชว์ พาดพิงถึง เก้า เกริกพล ว่าจะยอมจ่าย 1 ล้านเพื่อจบเรื่องทั้งหมด แต่สายเกินไปเนื่องจากอีกฝ่ายไปฟ้องศาลแล้วล่าสุด เก้าเกริกพล ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าตามที่มีข่าวว่าพี่เจนนี่เสนอเงินให้ผม 1 ล้านบาท แต่ผมไม่ยอมรับไว้ จนทำให้มีคนวิจารณ์ผมในทำนองเสียหายว่าผมเห็นแก่เงินนั้นผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงข้อเท็จจริงครับ ในประเด็นนี้ผมไม่เคยได้รับการติดต่อโดยตรงจากพี่เจนนี่เลย พี่เจนนี่เคยส่งข้อความมาในเฟซบุ๊กแต่ผมไม่ได้เปิดอ่าน เพราะผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้ว ควรให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจแทนจะดีกว่าครับในการเจรจาแม่ของผมได้มอบหมายให้พี่ทนายเจมส์เป็นตัวแทน ซึ่งก็มีคนกลางเข้ามาเจรจาให้ ตอนแรกคนกลางเสนอตัวเลขมา 300,000 บาท และต่อมาเสนอเพิ่มให้ 500,000 บาท พร้อมเสนอทิ้งท้ายว่าถ้าเพิ่มเป็น 1 ล้านจะจบไหม จะไปคุยกับพี่เจนนี่ให้ แต่คนกลางก็เงียบไป จนพี่ทนายเจมส์และทีมงานได้ยื่นฟ้องต่อศาลตามที่เป็นข่าวส่วนประเด็นเรื่องที่มีข่าวว่าผมเรียกเงิน 3 ล้านบาท ขออธิบายว่าเป็นการตอบคำถามของพี่นักข่าว ซึ่งในการสัมภาษณ์พี่นักข่าวถามว่าถ้าจะเรียกร้องค่าเสียหายจะเรียกร้องเท่าไหร่ พี่ทนายเจมส์ตอบไปว่าเรียกประมาณ 3 ล้านบาท โดยประมาณการจากรายได้ที่ผมเคยได้รับจาก YouTube ซึ่งต้องมีเอกสารยืนยันที่ชัดเจนอีกครั้งและพี่ทนายจะออกหมายเรียกเอกสารแสดงรายได้จากสรรพากร เพื่อให้ทราบรายได้ที่แท้จริงที่เกิดจากมิวสิกวิดีโอเพลงและเพลง เพื่อการต่อรองหรือฟ้องคดีต่อไป ก่อนที่นักร้องหนุ่มจะทิ้งท้ายว่าเรื่องราวทุกอย่างจะจบลงได้ด้วยดีนะครับ ถ้าเราคุยกันด้วยความจริง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ